น้ำก็จะอุ่นก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า อันเนี้ยแม่ไว้ทำกับข้าวพี่ไมเคิลเขาขอยืมมา <laughs> อ่ามี มีแมลงสีเขียวด้วยอ่า green fly สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเอง Aquaponics กับแมววันนี้ไม่ได้เข้าครัวพาเพื่อนๆทำขนมวันนี้ก็จะมาใน greenhouse แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมากันในหัวข้อ Aquaponics คืออะไร เพราะว่ามีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแขมรใหม่รวมถึงเพื่อนๆที่ติดตามแขมรมาได้พักใหญ่ๆแล้วหรืออะไรนี้แต่อาจจะยังไม่รู้นะว่าเอ๊ะแขมรปลูกผักระบบ Aquaponics คืออะไรเนาะเดี๋ยววันนี้แม่ก็คือจะมาแชร์ให้แต่ว่าต้องออกตัวก่อนเนาะว่าแม่กับพี่ไมเคิลเราทำปลูกผักพวกนี้เป็นแบบงานอดิเรกที่แบบจริงจังกันมากเพราะว่า พี่ไมเคิลเนาะเหมือนกับว่า ค้นคว้าเนาะแล้วก็ทำงานได้เงินมาก็คือเอามาลงกับระบบ Aquaponics หมดเลยทีนี้เนาะเรามาดูกันว่า Aquaponics คืออะไร ระบบ Aquaponics ก็จะเป็น ภาษาบ้านๆเลยแล้วกันก็จะ สมดุลน้ำสมดุลปลาเนาะแล้วก็ทำให้ผักเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองอย่างสารอาหารก็จะมาจากมูลของน้องปลาเนาะในนั้นก็จะมี จุลินทรีย์แล้วก็แบคทีเรียที่ดีเนาะทีนี้เนาะเดี๋ยวคุณแม่จะค่อยๆแตกเป็นหลายๆ อี พี เนาะให้เพื่อนๆแบบได้เข้าใจระบบ Aquaponics กันมากขึ้นเพราะว่าอย่างตอนนี้ระบบของพี่ไมเคิลเริ่มจะเป็นระบบใหญ่แล้วก็จะอาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่หลายๆหัวข้อเนาะแม่ก็คือแชร์ไปแล้วแต่ส่วนใหญ่แม่จะแชร์ในส่วนของ ปลูกผักเนาะปลูกผักซะมากกว่าในส่วนของระบบแม่ก็ ต้องบอกว่าแม่อยู่ในช่วงเรียนรู้ถึงพี่ไมเคิลเองเนาะเราก็คืออยู่ในช่วงเรียนรู้เพราะว่าข้อมูลต่างๆหรืออะไรเงี้ยเราก็คือดูจาก เว็บไซต์หรือว่า YouTube ของฝั่งเมืองนอกด้วยเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมแล้วกันเนาะว่าแม่จะแตกเป็นหลายๆหัวข้อให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับแม่ยังไงเพราะว่าแม่เองก็จะ ปลูกทุกอย่างที่เราใช้เนาะแล้วก็ พยายามซื้อให้น้อยที่สุดเรียกเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้เนาะแต่ว่าคือไม่ใช่ว่าเราจะไม่ซื้อเลยนะเราก็คือซื้อแต่ว่าซื้อน้อยที่สุดอะไรที่เราปลูกได้เราก็คือปลูกแล้วก็อะไรที่ปลูก ในน้ำระบบ Aquaponics ไม่ได้เนาะแม่ก็คือปลูกลงกระถางนู่นนี่นั่นหรือถ้าในหน้าร้อนที่แบบอากาศอุ่นๆเนาะแม่ก็คือเอาไปปลูกข้างนอกเนาะแล้วหลายๆผักที่ เขาบอกว่าปลูกใน Aquaponics ไม่ได้เนาะแม่ก็คือได้ทดลองเอามาปลูกเนาะตรงนี้เมื่อก่อนก็คือจะเป็นปลูกแตงโม จริงๆอ่ะแตงโมมันก็ไม่น่าจะปลูกในน้ำได้เนาะแต่ว่าใครก็คือปีที่แล้วเนาะปีที่ผ่านมาก็คือทดลองปลูกเออเขาก็โตให้แบบลูกใหญ่มากเนาะแล้วก็ได้ผ่าให้เพื่อนๆดูแล้วก็ ตรงเนี้ยเนาะมันจะเป็นแบบมะระเต็มไปหมดเลยซึ่งแบบเอ้ามะระปลูกด้วยน้ำก็ได้เหรอเออได้เหมือนกันเนาะคือดกเยอะมากเลยรวมถึงแตงกวาก็ดกมากเนาะเอ่อข้อดีของเอ่อ Aquaponics คร่าวๆในวันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกหลายๆ อี พี เลยล่ะเนาะสำหรับปีนี้ก็จะ อย่างเอ่อ Aquaponics ในระยะยาวก็คือจะเป็นการเอ่อคุมต้นทุนเนาะเพราะว่าเอ่อหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องการดูแลอะไรเงี้ยแม่กับพี่ไมเคิลไม่ต้องมารดน้ำหรืออะไรเหมือนปลูกโดยใช้ดินอะไรอย่างนี้เนาะก็คือปลูกแล้วก็เอ่อดูแลน้อยมากแต่ว่าไม่ใช่ไม่ดูแลเลยเนาะก็จะมาดูพวกเอ่อเอ่อระดับน้ำหรืออะไรอย่างงี้ว่าเขาโอเคไหมแล้วก็อย่าง Aquaponics เนาะก็คือจะเป็นแบบระบบน้ำวนเนาะเพราะว่าเวลาน้ำวนหรืออะไรเงี้ยก็คือจะเป็นการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในน้ำในตัวด้วยเหมือนกันหลายๆผักเนาะแม่คือทดลองแล้วค่อนข้างจะได้ผลมากคือเกือบ คือหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นแครอทหรืออะไรเงี้ยพี่ไมเคิลจริงๆแครอทเขาปลูกในดินเนาะแต่ว่าพี่ไมเคิลก็ทดลองทำแบบ grow bed ที่แบบปลูกด้วยก้อนหินก็สามารถปลูกผักที่มีหัวได้ด้วยก็คือปลูกด้วยน้ำเนาะแล้วก็ใช้ก้อนหินนั่นเองรอดูผักอื่นๆที่แม่จะเอามาฝากให้กับเพื่อนๆด้วยเนาะแต่คอนเทนต์ในปีนี้ก็จะพาเพื่อนๆเรียนรู้ระบบของ Aquaponics มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกแบบปลาที่แนะนำให้ใช้ในระบบ Aquaponics ทีนี้ในเรื่องของต้นทุนเราได้รู้จักระบบของ Aquaponics แล้วเนาะเราสามารถดัดแปลงถ้าเรา รู้จักประดิษฐ์รู้จักสร้างอะไรเงี้ยสามารถหาซื้อ วัสดุอุปกรณ์ทางฝั่งเมืองไทยยิ่งจะหาง่ายราคาถูกกว่าฝั่งเมืองนอกเนาะแล้วก็ปัญหาของ Aquaponics ในอังกฤษของแม่กับพี่ไมเคิลเนาะอย่างหน้าหนาวอะไรเงี้ยเราต้องมีการคุมอุณหภูมิให้ความอบอุ่นกับน้ำด้วยให้กับให้ปลาเขาได้อุ่นด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตายได้นั่นเองก็จะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างด้วยทีนี้เนาะทางฝั่งเมืองไทยอะ Aquaponics ไม่ค่อยจะมีข้อจำกัดอะไรมากมายถ้าเราแบบหาความรู้เยอะๆคือพืชผักหรืออะไรเงี้ยสามารถปลูกได้ทั้งปีเลยเนาะเอาเป็นว่าเนาะเดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนๆไปดูต้นกล้าที่แม่เริ่มเพาะแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อนจะมาแม่ก็จะได้มีผักไว้ทานได้เนาะก่อนที่หน้าหนาวจะมาอีกครั้งหนึ่งไปกันเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ปลูกด้วย Aquaponics เนาะเพราะว่าอันนี้คือมันฝรั่งทำไมก็คือเป็นมันฝรั่งสีม่วง หาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดทั่วไปพี่ไมเคิลก็คือซื้อออนไลน์มาเนาะแล้วก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นแม่เคยปลูกไปปีที่แล้วแล้วก็เก็บหัวเขาไว้แล้วก็หัวเขางอกเนาะรากงอกก็เลยเอามาปลูกซ้ำอันนี้ก็คือรอบที่สองเนาะของเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็อะไรที่เป็นหนวดยาวๆเขา ไปหมดแล้วอันนี้จะเป็นแบบใหม่หมดเลยเนาะสำหรับอายุเก็บเกี่ยวของเอ่อมันฝรั่งเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยวันหรือว่าสามเดือนได้เนาะอันนี้แม่ปลูกมาได้เกือบเดือนแล้วเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูด้วย แม่พาเพื่อนๆมาดูตรงนี้อ่ะพี่ไมเคิลเขาทำให้อันนี้จะเป็น Giant Radish เพื่อนๆมันจะเป็นอ่า radish หัวยักษ์เลยนะแต่ว่าคือรอดูนะ <laughs> ว่าจะยักษ์แค่ไหนตอนนี้เนาะก็คือปลูกมาได้ประมาณเอ่ออาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะประมาณนี้แล้วก็แม่ก็คือมีลงทั้ง เอ่อแตงกวาแล้วก็มีลงอะไรนะ เอ่อกระเจี๊ยบด้วยเนาะตรงเนี้ยเอ่อปลูกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยย้ายต้นกล้าออกเนาะตรงนี้ก็คือใช้น้ำเหมือนกันแต่ว่าพี่ไมเคิลเขาเอ่อดัดแปลงเนาะก็คือจะเป็นก้อนหินแล้วก็ขุยมะพร้าวมาผสมกันแล้วก็มีตัววัดอุณหภูมิด้วย มาดูกันว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเนาะปกติเอ่อด้านนอกนะอุณหภูมิเขาจะหนาว หนาวมากในเนี้ยก็คือจะอุ่นเนาะน้ำก็จะอุ่นก็เอ่ออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า อันเนี้ยแม่ไว้ทำกับข้าวพี่ไมเคิลเขาขอยืมมา <laughs> แล้วก็เอองั้นเอาไปเลยแล้วก็เขาก็ซื้ออันใหม่มาให้แม่ละเนี่ยค่ะ รอดูว่าแม่จะได้ย้ายเขาออกไปไหมหรือว่าปลูกตรงนี้เลยมารอดูกันเนาะ Radish อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า คอเจ็ดอะไรเงี้ยคอเจ็ดอันเนี้ยแตงกวา เนาะปลูกให้ทัน ปลูกให้ทันเพราะว่าหน้าหนาวปีนี้เขาจะอยู่นานนิดนึง เดี๋ยวแม่ก็คือจะทยอยปลูกเพาะเมล็ดพันธุ์ผักอย่างอื่นด้วยจะได้ทันกินนั่นเองเนาะเพื่อนเนี่ยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Aquaponics ในอังกฤษของแม่เนาะผักบางอย่างแม่ก็คือหาซื้อไม่ได้แม่ก็ต้องปลูกไว้กินเองนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเกี่ยวกับระบบ Aquaponics เนาะสามารถฝากคำถามไว้ได้ใต้คลิปนี้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจคลาสเรียนทำขนมเนาะตอนนี้แม่ก็คือมีคลาสคุกกี้ไอศครีมชีสเค้กหน้าไหม้แล้วก็คุกกี้เนยสดสามารถทักสอบถามแม่ได้ใต้คลิปนี้เนาะเดี๋ยวแม่จะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ไว้ให้ไว้เจอกันกับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ บาย